ครับตอนนี้คุณอยู่กับผมมิสเตอร์แรปพาตรีนะครับ วันนี้มิสเตอร์แรป ที่โคราชปักธงชัย เส้นที่จะไป บินบุรีนะครับ
ทำนั่นแหละเมื่อตะกี้เนี่ยมา
ข้ามไปเขาใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเวลาน้ำมันก็
นี่ครับเรานำ ข้าวกล่องนะครับ นำโดยคุณวรดอนนะครับ อิทธิวีรกุลแล้วก็เจ๊เกาของเราครับวันนี้ นะครับนำข้าวมาช่วยนะครับ แล้วก็ น้ำดื่มนะครับ หลังจากที่ผมห่างไปจากช่อง YouTube ประมาณเดือนกว่านะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิป ที่ น่าเห็นใจนะครับชาวบ้านที่อยู่บริเวณ ในอำเภอปักธงชัยครับ นะครับน้ำหลากมากครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ที่ ทีมงานของเรากำลังจะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยน้ำนะครับ ที่ล้นถนนมาในตอนนี้ครับ
ออกไปพอดีอะเนาะ
นี่ครับบรรยากาศครับน้ำสูงนะครับ สูงมากครับบริเวณนี้ครับ สูงสุดท่อน้ำเลย นะครับ สังเกตมอเตอร์ไซค์ครับอยู่บนบ้านนะครับ
ส่วนมากจะเป็นรถตุ๊กๆ
เพราะว่าบริเวณนี้มันติดติดคลองนะครับ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่ครับบริเวณนี้น้ำน้ำปอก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 
ข้าวมาให้เราแล้ว
นี่ครับ โอ้น้ำสูงและแรงมากนะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเนื้อละน่าจะสูงแล้วตอนนี้
มาได้ มารถผู้ใหญ่ ฮัลโหลโอ
คุณป้าได้ข้าวยังครับคุณป้าครับ
อยู่อยู่หน้าบ้านไหม อยู่หน้าบ้านไหม อยู่หน้าบ้านไหมหน้าบ้านสวนหมากไหม
อ๋อกำลังทำปูนยังไม่แห้งทำปูน อ๋อเนี่ย
น้ำที่ไหล ทะลักมาจากเขื่อนลำพะเพิงอำเภอปักธงชัยนะครับ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ นี่คือใจกลางเมืองนะครับผมเส้นถนน โคราชปักธงชัยกบินทร์บุรีที่จะเดินทางมุ่งสู่ จังหวัดชลบุรี นี่เป็นทีมสิงห์อาสานะครับ
ตัดไฟหรือเปล่า
ไม่ตัดไม่ตัดดูดิดูไฟดิ
ไม่ไม่ไฟบ้านนะ
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดดูแล้วข้างในมีนั่นอยู่
ตอนนี้อยู่ท่ามกลางความเงียบเลยใช่ไหมครับ
แต่บ้านคนอะมันอยู่เข้าไปข้างใน
เราเราเข้าไปในในก่อนนะครับ อย่าจูงหางลึกเด้อค่อยๆไปไป เรื่องการ
ต้องการน้ำไหมครับ
เอาไปก่อนเข้าไปในก่อนเข้าไปในก่อน
มีคนนะมีคนนะ ป้าครับเรา ป้าป้า น้องครับน้องชิดหน่อยครับอันนี้จะออกไปข้างนอกป่ะครับ เดี๋ยวนั่งนี้ไปไหม ระวังหางเรือนะระวังหางเรือ
เอาระวังหางเรือระวัง
รับน้ำไหมครับ สายนี้นะครับ สายนี้ครับสายนี้ครับ ฟองอย่างน้ำหน่อย
เขาบอกให้ไปซ้าย
สายนี้ครับ ซ้ายนะครับซ้ายนะครับ
ได้ไก่ไหน
เฮ้ยตื้นตื้น
ตื้น
ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลย ดับเครื่อง เอาปองลาก
วิ่งต้องวิ่งข้างในก่อน
เอาวิ่งไปเอาลากลากได้ลากได้
เอาเราจอดนี่แหละแล้วก็ส่ง
ลึกกัน
มีอาหารกับน้ำนะครับ
เดี๋ยวรู้
ออกได้อยู่
มีน้ำกับอาหารนะครับ
มีขนมแจก ปลากระป๋องก็มีเพียบ
เหรอ
ข้างหน้า
ใช่หมดเลยใช่ไหม
กี่คนครับพี่เอาข้าวกี่กล่องดี เอากี่กี่กล่องดีครับสองกล่อง
สองกล่อง
ได้เลยครับ
สองกล่องสี่กล่องครับ ของคุณพี่สองครับ
เอาได้ได้ครับเลครับ
มีเด็กไหมคะ
น้อยชอบกินเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นมก็มีค่ะมีเด็กด้วยไหมคะ ไม่มีเด็กมีมี
มีเล็กตะซอยครับพี่
อ่านี่ครับนี่ครับ
หนึ่งผมเครื่องไปครับ ครับ
ครับหลังนี้กี่คนครับ
ครับครับครับ
สามนะครับ
นี่ขอบคุณทีมงานเจ้าท่านะครับ
ครับผม
พอ
พอแล้วครับ
สำหรับเรือแล้วก็
โอ้ยเต็มบ้านเลย ไปเรียกน้ำมาทำไมเนี่ย
เรือน้ำน้ำเยอะ
เอาอะไรมาม่าอะไรไหมครับ เอาเลยเลยอาหารแห้ง
นำทีม ไบโอพลังไทยโดยเซแกลนะครับวันนี้ แจกอาหารเครื่องดื่ม เออนมนมให้เด็ก ขอบคุณครับผม
ครับ จากบริษัทไบโอกับเจ้าท่านะครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ ไบโอชื่อเต็มๆใช่ไหม
ไบโอพลังไทยครับ
ไบโอพลังไทย
เอาน้ำไหมครับเอาข้าวด้วยไหมครับ
เอา
ข้าวกล่อง
กรุณาไหมคะพอดีมีน้องคนบ้านนึงนะคะเขาอยู่ข้างหลังแต่เขาออกมาเอาไม่ได้
อ๋อได้ครับ
ครับข้างใน
นี่นี่ค่ะซอย
ซอยเล็กเราก็ไม่ได้เอาเอาไปเผื่อเขา
แต่ถ้าหนูเอาไปเผื่อหนูไปแย่
เอาไปได้
เอาได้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 ครับได้ได้ได้ครับ
ไปเอาเอาไปแย่เองไหมคะ
เอาเป็นอาหารอะไรครับ
ไม่เป็นไร
ข้าวกล่องหรือว่า อาหาร
อาหารแห้งเนาะ
อาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าครับ ปลากระป๋องอยู่ไหนอะ อยู่ในนี้เปล่าปลากระป๋อง
ตอนนี้ครับ
คือน่าเห็นใจนะครับน้ำมันลึก
ครับผม
ออกออกยาก
ไอ้ซอยนี้จะไปไหม
ไปข้างในก่อนเลย
ข้างในก่อน
ลึกๆดีกว่านะ
เพราะว่าเดี๋ยว ข้างในเขาออกยากพี่
ครับ ลึกไหมปองลึกลึกก็ห่างได้นะ พอได้นะแต่ลากมันง่ายกว่าว่ะนะ ปองบอกถามกูยัง ปองบอกมึงถามกูหรือยัง ลากง่ายกว่า
ใส่เสื้ออยู่น่าจะลอยได้อยู่
อ๋อ ลึก
น่าจะลึกครับ
มันมีไม้อะไรปักอยู่
ปักความลึกป่ะ
แสดงว่า ยาวแล้วใช่ไหมเห็นไหม ระวังท่อปอง
เออมันเป็นท่อเหมือนซ่อมถนนนะเนี่ย
ปองระวังท่อ
ใช้ห่างได้ไหมพี่ตรงนี้เอวแล้วเนี่ย
อ่าโอเคขึ้นเรือ ดู ภารกิจรายงานเลยหน่อยก็ได้นะใช่ว่าเรามาที่เป็น ตัวทาง
เปล่า
ขวามืออ่ะเรือไปไม่ได้
โอเคโอเค
ประมาณสามสิบหลังรับปากไว้ ขอบคุณช่วยกัน ครับผม
ครับผมครับ
กองทัพเรือใช่ไหม
เจ้าท่าเจ้าท่า
เจ้าท่า เอาต้องไปไม่เป็นเลยนะ
มุกกันเยอะนะ
โอเคเยาวราช
ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณพี่ๆจาก เจ้าท่านะครับโอเคครับ
หนองคายแล้วก็นครพนมครับ
โอเคครับ
บูรณาการร่วม
ร่วมกับไบโอพลังไทยนะครับวันนี้มามอบสิ่งของไม่ว่าจะเป็นน้ำ อาหารแห้งเครื่องดื่ม ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอปักธงชัยนะครับวันนี้ นี่ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
บ้านที่เขาขายน้ำ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม